สำหรับตำแหน่งประธานสภาครับทางก้าวไกลและเพื่อไทยจะพิจารณาร่วมกัน
อืม
โดยยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลครับ
ครับ
และหวังว่ากกต.จะใช้เวลาไม่นานในการรับรองสสนะครับซึ่งจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ยเกิดขึ้นได้โดยเร็วด้วยนะครับ
คือเรื่องประเด็นกกตเนี่ยผมว่าในคำว่าหวังว่านี่เป็นคำที่สุภาพมากแล้วนะ
อืม
ที่จะใช้กับกกตเนี่ย
ใช่ครับ
คำที่ควรใช้คือสั่งมันฮะ <laughs> สั่งมันว่ารับรองซะแล้วประเด็นความตรึงเครียด
<laughs> เออ
ที่เกิดขึ้นในภาวะของการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยมันก็จะเบาลงเยอะ
เราต้องมาเป็นสักขีพยานของการดูการทำไส้กรอกนี่เพื่ออะไรอ่ะ
เออฮะ
ทำไมไม่ทำให้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วเสร็จแล้วก็มาบอกเราก็ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออคือยิ่งยิ่งนานไปอ่ะ
อืม
ความกังวลหรือความไม่สบายใจหรือความคิดความเห็นของสังคมเนี่ยมันก็สามารถไปได้ทั่วไง
อ่า อืม ใช่ อ่า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือกกต.มีหน้าที่ที่ต้องทำให้ครบถ้วน
ใช่
รวดเร็วที่สุดแต่ทำไมมันถึงช้าเหลือเกิน
อืม
คือพี่ว่าส่วน
ใช่
อืม
หนึ่งอ่ะมันเป็นเพราะว่าทุกคนน่ะ anxious ทุกคนมีความรู้สึกแบบกล้าๆกลัวๆตื่นเต้นแล้วก็ประหม่ายังไงไม่รู้ว่าเสียงที่เราเลือกไปแล้วเนี่ยมันจะมันจะไม่ถูก represent หรือเปล่า
อืม อืม อืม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  เป็นตามนั้นหรือเปล่า
เออ
อืมแล้วแต่
ด้วยความที่เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ที่เราต้องจับตามองอยู่ตลอดเวลา
ใช่
เออ
แล้วเรารู้สึกแบบ
มันก็เลยทำให้เรายิ่ง
อืมเหมือนประชาชนประชาชนและสื่อถูกลงโทษว่าต้องมานั่งดูการทำ
อืม
ถูก
ไส้กรอกกันนี้ที่เราไม่อยากดูอ่ะ
เออ
ใช่แต่แต่
แล้วยิ่งกลายเป็นว่าในสังคมก็ยิ่งมีความไม่สบายใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามระยะเวลาที่แม่งช้าอยู่อย่างเงี้ย
เออ ใช่ เออสิ่งที่ประชาชนในประเทศไทยต้องทำอยู่เนี่ยเราอยู่ในภาวะของการทำหน้าที่ดัก
อืม
ดักไว้ก่อน
อืม
ใช่
ดักอะไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกว่ามันอาจจะบังเอิญเกิดขึ้นได้
ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่
เชี่ยโคตรเซ็งเลย
ซึ่งจุดเริ่มต้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับกกตอย่าไปหวังว่าครับ
เออ ครับ ครับ
สั่งมันครับ
อืม
ฮะสั่งมัน
ซึ่งคุณหมอชลน่านเนี่ยก็ได้กล่าวในการแถลงช่วงหนึ่งด้วยนะครับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราพร้อมจับกับพรรคก้าวไกลตลอดไปครับ
อืม
โอ้
มัดกันแน่นเป็นไส้กรอกอีสานเลยป่ะ
ตลอดไปครับ <laughs> ตลอดไปครับผมช่วงท้ายคุณหมอชลน่านพูดด้วยนะครับว่าดิวลงดิวลับอะไรต่างๆที่พรรคเพื่อไทยยืนยันเราจะเปลี่ยนเป็นดิวรักให้หมด
อือหือ
เพื่อรัฐบาลของพี่น้องประชาชนครับ
มันเหมือนชื่อซีรีส์เลยนะ
ฮะ
เปลี่ยนดีลลับให้เป็นดีลรักอะไรมันมันชื่อแบบซีรีส์อะ
เออ ใช่
จิกหมอนนะ
ดูแล้วก็
เออครับ
จิก
จิกหมอน
ผมจิกหมอนกันเลยทีเดียวฮะ
หมอนไหม จิกหมอน